มาค่ะวันนี้จะมาสอนแต่งหน้ามือใหม่สำหรับคนเป็นสิวนะคะกลบสิวยังไงให้มิด แต่งหน้ายังไงให้ง่ายให้สวยให้ล้างสะอาด ไม่อุดตันกับแค่ สิบ item เท่านั้นนะก็คือเริ่มจากมาร์กหน้าก่อนที่บอกว่ามาร์กหน้าให้มันเย็นๆเตรียมผิวไว้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาลง skincare routine กันนะ ทีนี้ก็คนที่เป็นสิวอะก็คือถ้าล้างมือได้ก็ล้างมือก่อนแต่ว่าอย่างตอนเนี้ยของรักอะไม่ได้ล้างมือก็สเปรย์แอลกอฮอล์ไปก่อนทาลิปก่อนระหว่างรอมือแห้งจากแอลกอฮอล์ skincare ให้เน้นพวกแบบการปลอบประโลมผิวใดๆ ตัวแรกปลอบประโลมผิว ตัวถัดมาก็เป็นมอยเจอไรเซอร์เสริมความแข็งแรงผิว ถ้ารีบก็สองมือไปเลย แต่ว่านวดเบาๆอย่านวดแรงมากเซรั่มทอง คนที่เป็นสิวก็เอาไว้ boost การรักษาสิว สำหรับรักที่ไม่ได้มีเรื่องปัญหาสิวเยอะรักใช้เซรั่มใสได้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆอะไม่แนะนำนะ แต่ว่าอย่างของรักอะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวเยอะแล้วใช้พวกตัวลดรอยดำอะไรได้อยู่แล้ว ไปนวดอย่างรวดเร็ว ถัดมาก็คือกันแดดกันแดดจัดไป กันแดดก็ทาไป มาถึงตัวกลบสีกลบสิว ซึ่งของรักแบบรอยแดงมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แล้วจะไม่ได้ใช้ตัว corrector นะ รอยสิวเบาๆ ใช้เป็นรองพื้น รอยสิวถ้าเล็กๆก็เอาแค่รองพื้นธรรมดา แล้วก็รอแป๊บหนึ่งจนมันแบบรู้สึกว่ามันเริ่มเหนียวเหนียวแห้งๆ ก็คือแบบกดๆไปอ่ะเสร็จปุ๊บก็จะมาลงแป้ง ซึ่งลงแป้งแบบเบาบางมากก็คือ setting ตัว skincare ทั้งหมดที่เราไอ้นี่มาเซตไปก่อน จะลงสองสี อันนี้คืออีกสีหนึ่งเอาไว้เฉดตามกรอบหน้าจมูกจมูกอะไรต่างๆ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอาอะไรแบบเยอะมาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับสิว อันนี้เกี่ยวกับสวย ซึ่งอันนี้คือเน้นเร็ว คิ้ววันนี้เราก็จะมาแบบรีบๆนะ แล้วก็จะลงแต่ฝุ่นเลย คือถ้ารักรีบอะแต่งนี้จริงๆประมาณนึงอะมีคิ้วพอรอดละ อันนี้ น้องเริ่มขีดละใช้บ่อย แต่แต่แต่ถึงบอกไงการล้างมือก่อนนะสำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่าจะใช้มือตอนไหนเราก็ไปเลยข้างล่างเข้มๆ ข้างบนอ่อนๆไล่สีนิดหน่อย ออกมาด้านข้าง ซึ่งปัดแก้มถ้ารีบๆเร็วๆ ก็จะใช้ Hourglass Liquid อันนี้สี Unreal ฟาดเข้าไปใต้ตา คือแบบรีบจริง คือไม่แม้แต่จะลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาเสียด้วย ก็คือลง blush ไปเลยเอาให้มันแดง เห็นปะคือที่มันบอกว่ามันเป็นรอยนูนอ่ะ มันจะกลบไม่อยู่นิดนึง ไม่งั้นอะตรงนี้อาจจะลองเป็นคอนซีลเลอร์ดูอีกทีแปะเข้าไปดิ เออ แปะไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย มาแต้ม ทีหลัง มันนี้ไม่ติดขนตาก็ได้ เอาเป็นมาสคาร่าแล้วกัน ทั้งบนทั้งล่างไปเลย อ๋อ ถ้าใครอยากจะดัดขนตาก็ก็ดัดนะ เดี๋ยวนี้ติดขนตาตลอดก็เลยจะติดขนตาก่อนแล้วก็ค่อยเขียนอายไลเนอร์อีกทีเป็นชิ้น แล้วก็อายไลเนอร์ ก็ ทาลิป ก็เติมความวาวนิดนึง แล้วก็เซตอีกหน่อยเพื่อความชัวร์โอเค แต่งเสร็จแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้ เรียกว่าได้เป็นลุคที่ง่ายๆ ดูสวย ดูผิวสุขภาพดี เรียกว่าสวยได้ ล้างง่าย ไม่เสี่ยงอุดตัน โฟมล้างหน้าเอาอยู่ ก็ลองทำตามดูนะจ๊ะ